และแอปพลิเคชันนี้นะครับนอกจากเป็น เอ ไอ ตอบคำถามเราทั่วไปแล้วนะครับเรายังสั่งมันสร้างรูปต่างๆ โดยเฉพาะการสร้างรูปสร้างคลิปวิดีโอนะครับแล้วใส่ใบหน้าของเราไปในรูปนั้นคลิปนั้นนั่นเองนะครับวิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คือแอปพลิเคชัน เอ ไอ ที่นอกจากจะช่วยตอบคำถามต่างๆให้กับเราแล้วนะครับ มันยังช่วยสร้างรูปสร้างภาพต่างๆ ที่เราต้องการได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ใน Google Play Store นะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนายตึ๋งหนืดจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ หลังจากดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้งานกันเลย เข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ ทางระบบจะขออนุญาตนะครับ ให้เรากดอนุญาตไปเรื่อยๆเลยครับ หลังจากกดอนุญาตมาแล้วนะครับ เราก็อยู่ในหน้าหลักของ เอ ไอ แล้วครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีด้วยกันสองหัวข้อนะครับ ก็คือ เอ ไอ Chat นะครับ กับ เอ ไอ วาดนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานนะครับ เราจะต้องลงชื่อเข้าใช้บัญชีก่อนนะครับ โดยก่อนอื่นเนี่ยให้เพื่อนๆมาพิมพ์ที่แถบคำพูดคำถามนั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเด้งมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยลงทะเบียนไว้นะครับ เราสามารถลงทะเบียนได้ด้วยบัญชี Gmail ของเรานั่นเองนะครับ เราก็กดเข้าไปที่สัญลักษณ์ Gmail ของเราที่อยู่ด้านล่างได้เลย หลังจากกดแล้วนะครับ มันก็จะซิงก์กับบัญชี Gmail ของเราให้แบบอัตโนมัติแบบนี้เลยครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถเข้าใช้งาน เอ ไอ ได้อย่างสมบูรณ์เลยครับเรามาเริ่มจาก เอ ไอ Chat กันก่อนนะครับ ในส่วนของ เอ ไอ Chat เนี่ยเพื่อนๆสามารถสอบถามอะไรทาง เอ ไอ ก็ได้นะครับ ผมจะลองพิมพ์ไปว่าแต่งเพลงให้หน่อย โอเคครับ พอให้ทาง เอ ไอ แต่งเพลงให้หน่อย มันก็แต่งเพลงให้เราเลยนะครับ แต่นี่ไม่ใช่ฟีเจอร์สำคัญในคลิปนี้ครับ ฟีเจอร์สำคัญก็คือ เอ ไอ วาดนั่นเองนะครับ ก็คือหัวข้อนี้นี่เองนะครับ ซึ่งทาง เอ ไอ วาดเนี่ยมีด้วยกันหลายแบบครับ แล้วก็มีหัวข้อยอดนิยมที่อยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกเป็นหมวดหมู่แบบนี้ได้เลยว่าเราอยากจะสร้าง เอ ไอ แบบไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะลองเลือกไปที่ เอ ไอ วาดนะครับ พอเข้ามาที่หัวข้อ เอ ไอ วาดแล้วนะครับ เราสามารถเลือกคำสั่งได้หลากหลายครับ อย่างเช่นจะให้ เอ ไอ วาดจากข้อความที่เรากำหนดนะครับ หรือว่าจะใส่รูปของเราแล้วให้ เอ ไอ ตกแต่งฉากต่างๆ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ อย่างในที่นี้ผมจะเอารูปของผมนะครับ เอามาตกแต่งนั่นเองนะครับ ผมก็จะเลือกไปที่หัวข้อที่สองเลย พอเลือกเข้ามาแล้วนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เราอัปโหลดรูปถ่ายของเราลงไปในตัวแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลย อย่างในที่นี้ผมจะเลือกเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับ พอเราเลือกรูปเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยให้เราเลือกรูปแบบรูปที่เราต้องการตกแต่งนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์แบบว่าภาพซูเปอร์ฮีโร่นะครับ หรือว่าเป็นตุ๊กตาสามมิติที่สำคัญเรายังสามารถกำหนดเองได้ด้วยนะครับ อย่างในที่นี้ผมจะลองเปลี่ยนตัวผมเนี่ยเป็นไอรอนแมนแล้วกันนะครับ เราก็เลือกเข้าไปเลย พอเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มวาดได้เลยครับ จากนั้นให้เรารอทาง เอ ไอ วาดออกมาสักครู่หนึ่งนะครับ และเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็ได้รูป Iron Man ที่เป็นหน้าผมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกดดูได้เลยนะครับ และนอกจากที่เราจะใช้ เอ ไอ แต่งรูปของเราแบบนี้แล้วนะครับ เรายังสามารถพิมพ์ข้อความแล้วให้ เอ ไอ สร้างรูปจากข้อความที่เรากำหนดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์เป็นพระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วกันนะครับเอาละครับ ผมพิมพ์คำสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เรามากดที่ปุ่มวาดได้เลย เรียบร้อยครับ เราได้รูปพระอาทิตย์กำลังตกดินตามคำสั่งเราแล้วนะครับ ยิ่งเราระบุละเอียดเท่าไหร่เจาะจงเท่าไหร่ เราก็จะได้รูปตามที่เราต้องการมากเท่านั้นนั่นเองนะครับและนี่ก็คือแอปพลิเคชัน เอ ไอ นะครับ ที่นอกจากจะช่วยตอบคำถามของเราแล้วนะครับ ยังจะสร้างรูปต่างๆตามที่เราต้องการได้อีกด้วยนะครับ เพื่อนๆลองนำไปใช้กันนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และต้องไม่พลาดที่จะกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ